เนื่องจากว่าวันที่เราจะเรียนเรื่องการตลาดยาในหัวข้อที่อาจารย์จะสอนก็คือเรื่องของ การบริหารงานขายปัจจุบันและแนวโน้มในอนาคต มันเป็นตารางที่เป็นวันหยุดแล้วเราก็นัดวันลงตัวไม่ได้ อาจารย์ก็เลยคิดว่าคงต้องทำวิดีโอคลิปให้พวกเราไปดูกันนะครับ แล้วก็อาจารย์จะพูดเป็นตอนๆไป นะครับ ก็จะมีเป็น ตอนที่ 1 จนถึงประมาณสักตอนที่ 5 ได้ ก็คิดว่าน่าจะพอเก็บประเด็นที่พวกเราจะไปใช้ เตรียมตัวสำหรับ การไปทำงานในอนาคต แล้วก็เตรียมตัวที่จะเอาไว้ใช้สอบได้ด้วย นะ แล้วก็ตามอาจารย์มาแล้วกัน ครับ อันนี้ก็อาจารย์จะเรียกเป็น EP ที่ 1 Episode 1 นะครับ เรื่องของวิชาการบริหารงานขาย นะครับ ปัจจุบันและแนวโน้มในอนาคต อ่ะ มาดูกันต่อเลย คำถามคือทำไมเราต้องมี การบริหารทีมขาย เมื่อกี้เราบอกการบริหารงานขาย แน่นอนสุดจะมีงานขายก็ต้องมีทีมขาย นั้นเป้าหมายของการ บริหารทีมขาย ก็ทำให้เกิดการขายของสินค้าและก็ผลิตภัณฑ์และบริการของธุรกิจนั่นเอง ทีนี้ดูว่า บทบาทหน้าที่ของ ทีมขายเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็มาดูพนักงานในหน่วยงานมีหน้าที่ทำให้สินค้าเป็นที่รู้จัก keyword มันอยู่ที่ทำให้สินค้าเป็นที่รู้จัก และถามว่าเป็นที่รู้จักเนี่ยกว้างขวางเกินไปมีประโยชน์ไหมไม่มีประโยชน์ รู้จักในกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย นะครับ เน้นนะ กลุ่มลูกค้าเป้าหมาย ได้รู้จักสินค้านะครับ และไงครับ และสินค้านั้นสามารถตอบสนองความต้องการพื้นฐานของเขาได้อย่างไร นะอย่างเช่นคุณมีอาการปวดศีรษะ สินค้าคุณก็ต้องไปแก้ปวดศีรษะ คุณจะบอกว่ากล่องสวยทำมาจากธรรมชาติเลย แต่ถ้ามันแก้ปวดศีรษะไม่ได้ มันก็มีประโยชน์ เพราะฉะนั้น ทีมขายต้องรู้จักวิธีที่จะแนะนำสินค้าให้เป็นที่รู้จักเพื่อตอบสนองความต้องการพื้นฐานนะครับ ของกลุ่มลูกค้าเป้าหมายนะครับ และสำคัญที่สุด เขาบอกว่ากินยาแก้ปวดและหายปวด แล้วถามว่าทำไมต้องมากินคุณด้วย แล้วก็ต้องตอบว่ามีความแตกต่างจากที่เขาเคยใช้อยู่ในปัจจุบันอย่างไร เราอาจจะบอกว่าสินค้าของเราเนี่ย เวลากินเข้าไปแล้วเนี่ยมันดูดซึมได้เร็ว แตกตัวได้เร็ว เพราะฉะนั้นอาการปวดก็จะหายได้เร็ว การที่มันแตกตัวได้เร็ว แล้วก็ดูดซึมได้เร็วเนี่ยมันคือความแตกต่างที่เรียกว่า indifference นะครับ และในความแตกต่างนั้นนะที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วมันแตกตัวได้เร็ว แล้วมันดูดซึมได้เร็ว แล้วมันดีกว่าตัวอื่นยังไงอ่ะก็หมายความว่าคุณสามารถลดไข้แก้ปวดได้เร็วกว่าคนอื่นนั่นเอง คนอื่นอาจจะต้องใช้เวลา 15 นาที 20 นาที แต่ของคุณเองคุณอาจจะใช้เวลาแก้ปวดได้เพียง 5 นาทีก็รู้สึกละ เพราะฉะนั้น ทีมขายจะต้องรู้จักที่จะ 3 คำเลยนะครับ 1. นำเสนอสินค้าให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย 2. สินค้านั้นต้องตอบโจทย์ในเรื่องของคุณประโยชน์ และเป็นความต้องการที่ลูกค้าต้องการ และ 3. มันดีกว่าตัวอื่นๆอย่างไร อันนี้เป็นสิ่งที่ ทีมขายจะต้องรู้หน้าที่นี้ แล้วเราจะบริหารทีมขายก็ต้องให้ทีมขายสามารถพูด 3 ประเด็นนี้ให้ได้นั่นเอง คราวนี้เรามานั่งดูว่าหลักคิดในการบริหารทีมขายเนี่ยเราต้องทำอะไรก่อน เขาบอกทีมขายสิ่งแรกต้องรู้เลยว่า กลุ่มเป้าหมายคุณใคร เพราะฉะนั้นคุณจะต้องสอนให้ทีมขายรู้จักให้ได้ว่า ลูกค้าของคุณเนี่ยคือใครก่อน และลูกค้าคุณต้องการอะไร และคำว่าต้องการอะไรเนี่ยมันจะมีความต้องการ 1 2 3 4 5 เยอะแยะไปหมด แต่ต้องเข้าใจความต้องการหลักของลูกค้าให้ได้ ตอบโจทย์ ที่ลูกค้าต้องการเป็นหลักไว้ก่อน คุณอาจจะมีคุณสมบัติอะไรเยอะแยะไปหมด แต่มันต้องตอบข้อที่หนึ่งให้ได้ก่อนว่าเขาต้องการอะไร อย่างเช่นอาจารย์ยกอย่างยาแก้ปวดอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ต่อให้ยาคุณจะดียังไงมาจาก จักรวาลหรือจากประเทศอื่นก็แล้วแต่เนี่ยสำคัญที่สุดคือมันต้องแก้ปวดได้ นะครับ อย่างอื่นเอาไว้ว่ากันทีหลัง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือว่าเข้าใจลูกค้านั่นเอง สิ่งที่คุณต้องเข้าใจอันแรกก็คือ customer journey เวลาลูกค้ามีปัญหา เขาไปหา solution หรือหาทางแก้ได้อย่างไร นี่เขาเรียกว่า customer journey ถ้ามีอาการปวดหัว สิ่งแรกที่เขาต้องการแก้ปัญหาคืออะไรครับ อาจจะง่ายๆใกล้ตัวเลย เอ๊ะฉันมีพาราหรือมียาลดไข้ที่บ้านหรือเปล่า อันนี้เป็น journey ที่หนึ่งง่ายๆ สอง customer journey บางคนบอกหายาแก้ปวดไม่ได้ที่บ้านไม่มี และฉันจะไปเอาที่ไหน เขาจะไปที่ไหนครับ ไปที่ร้านค้า ไปที่ร้านขายยา แล้วไงครับ เขาก็จะไปที่ร้านขายยา แล้วเขาจะมี customer experience ก็คือว่าเขาเคยใช้ยาแก้ปวดประเภทไหนตัวไหน ตัวนี้มักจะเป็นตัวที่ลูกค้าจะเป็นตัวที่เลือกเป็นตัวแรกๆ ไปร้าน บางคนก็บอกพาราเซตามอล บางคนบอกซาร่า บางคนบอกอะไรครับ ไทลีนอล บางคนบอกทิฟฟี่ยังมีเลย เพราะอะไร เพราะลูกค้าบางคนไม่เข้าใจว่าทิฟฟี่เนี่ยมันมีทั้งตัวยาแก้ปวด และตัวยาแก้หวัดอยู่ด้วย แต่เขาเป็นปวดหัวตัวร้อนเมื่อไหร่เขาก็กินทิฟฟี่ทุกที นั้น customer experience จึงสำคัญ และไงครับ กระบวนการสื่อสาร เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเนี่ยจะแนะนำสินค้าอะไรก็แล้วแต่ให้กับลูกค้า คุณจะต้องรู้ด้วยว่าคุณจะพูดภาษาอะไรครับ ภาษาวิทยาศาสตร์ หรือภาษาชาวบ้าน หรือภาษาที่ลูกค้าเขาฟังแล้วเข้าใจง่าย บางคนบอกว่ายาของเราเนี่ยตัวยาเมอริงคอตสหรัฐอเมริกา เป็นตัวยาที่กว่าจะค้นคว้ามาได้ ลูกค้าไม่ได้ต้องการตรงนั้นนะ แต่ถ้าคุณไปพูดกับนักวิจัยต้องไปพูดกับคนที่เป็นแพทย์หรือเป็นอะไรที่บอกเฮ้ยพารามันมีเยอะแยะ แล้วทำไมผมต้องเชื่อของคุณด้วย คุณอาจจะต้องวิธีการสื่อสารที่แตกต่างกันไป ตรงนี้เราเรียกว่า communication style และ channel นะ channel พูดกับหมอพูดยังไง พูดลูกค้าทั่วไปพูดยังไง อันสุดท้าย behavior in selecting criteria พฤติกรรมของลูกค้าแต่ละรายนั้นน่ะ คนที่เป็นผู้บริหารทีมขายหรือทีมขายเองต้องรู้เองว่า พฤติกรรมของการที่เขาจะเลือกใช้สินค้าแต่ละตัวเนี่ยเขาเลือกใช้อย่างไร บางคนเลือกใช้จากประสบการณ์ บางคนเลือกใช้เพราะยังไม่เคยใช้มาก่อน แต่มีคนแนะนำมา บางคนเลือกใช้เพราะอะไรครับ เพราะร้านขายยาหรือแพทย์แนะนำให้ใช้ สิ่งต่างๆเหล่านี้เขาบอกว่า ทีมขายและการบริหารทีมขาย ต้องเข้าใจว่าลูกค้าเป้าหมายนั้นน่ะเขาต้องการอะไร และพฤติกรรมของเขาในการเลือกสินค้าคืออย่างไร ทีนี้มาดูในเรื่องของอาจารย์จะเจาะลึกเข้าไปในเรื่องของตลาดสุขภาพนะครับ หรือทางการแพทย์ที่เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ Flow in the role of sales management in healthcare marketing เวลาที่เราตั้งทีมขายขึ้นมาเนี่ย เวลาจะไปขายโรงพยาบาล หรือเราจะไปขายร้านขายยาเนี่ย เราก็จะมีกระบวนการที่ หลักการคล้ายๆแบบนี้ฮะ เป็นหลักการเนาะ เขาบอกอันเริ่มแรกก่อน กลุ่มเป้าหมายของคุณคือใครก่อน target market ของคุณคือใคร คุณจะต้องทำไงครับ เข้าใจว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณเนี่ย ต้องไปเก็บข้อมูลอะไรครับ ประสบการณ์ของเขาที่เขาเคยได้ใช้สินค้า ประเภทเดียวกันนั้น เขาใช้แล้วเนี่ย เขารู้สึกประทับใจเพราะอะไร ประทับใจเพราะว่ามันมีสูตรตำรับ หรือมีส่วนผสม หรือมี ความอะไรฮะ คุณภาพหรือความเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์นั้นๆ หรือเขาลองใช้มาหลายๆตัวแล้วเนี่ย เขาก็ยังกลับมาใช้ตัวเดิม หรือบางทีลองใช้ไปหลายๆตัว เขาก็เปลี่ยน หรือบางคนเปลี่ยนไปเรื่อย เพราะยังไม่ถูกใจสักที สำคัญที่สุดก็คือ ทีมขายจะต้องทำหน้าที่เป็นเหมือน solution provider ก็คือ ต้องนำเสนอในสิ่งที่มันเป็นทางออกและทางเลือกที่ดีที่สุด ทางเลือกที่จะตอบกลุ่มเป้าหมายได้ว่า product ของเรานั้น มีสิ่งต่างๆเหล่านี้ตอบโจทย์ก็ได้อย่างไร หลังจากนั้นครับ พอเราสื่อสารในเรื่องของพอเราเข้าใจคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์เราแล้ว กระบวนการสื่อสารที่อาจารย์บอก สื่อสาร3อย่างเมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะ สื่อสารประโยชน์ที่ได้ สื่อสารในความแตกต่าง และสื่อสารในความที่ดีกว่าคนอื่นอย่างไร เพราะฉะนั้นการสื่อสารต้องชี้ประเด็นตรงนี้ให้ได้ สำคัญมากนะอันเนี้ย แล้วก็ประโยคที่ใช้ วิธีการพูดที่ใช้ สำเนียงที่ใช้ หรือสไตล์ที่พูดออกมา ก็เป็นกระบวนการสื่อสารที่จะสามารถนำเสนอผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยให้ถึง ลูกค้าเป้าหมายได้อย่างเข้าใจ แล้วก็ ไม่ต้องสงสัย และไม่ต้องแปลไทยเป็นไทย อันนี้สำคัญมากนะครับ เสร็จจาก ผลิตภัณฑ์ เสร็จจากการสื่อสาร ทีมขายจะต้องบอกได้ด้วยว่า แล้วสินค้าตัวนี้หาซื้อได้ที่ไหน เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีคำว่า channel สินค้าบางตัวคุณซื้อได้ทั่วไป ออนไลน์ก็ได้ แต่บางตัวต้องซื้อร้านขายยา บางตัวคุณต้องไปที่โรงพยาบาลเนาะ นั้น จุดที่คุณสามารถจะขายได้เนี่ยเขาเรียกว่า access การที่สินค้าจะได้รับการนำเสนอเข้าไปในสถานที่ต่างๆเหล่านี้มันก็มีเงื่อนไข ซึ่งทีมขายจึงต้องแยกมา ในทางธุรกิจยาเนี่ยก็จะแยกทีมขายเป็น2ทีมหลักๆ ทีมหนึ่งคือขายร้านยา แล้วก็อีกทีมหนึ่งขายโรงพยาบาล แต่เดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีการบริหารจัดการเนี่ยมันจะมีความเหมือนและแตกต่างกันอย่างไร การตลาดต้องวางยุทธศาสตร์ รวมถึงการดำเนินกิจกรรม และกำหนดข้อความเพื่อให้ฝ่ายขายนำไปสื่อสารได้อย่างถูกต้อง ตรงประเด็น จนทำให้เกิดการซื้อได้ keyword ในนี้เนี่ยนะครับ มีอยู่ประมาณ 4-5 คำ นักการตลาดเนี่ยจะต้องทำหน้าที่ ทำไมครับ วางยุทธศาสตร์เพื่อให้ทีมขาย นำอะไรไปบ้างครับ นำกิจกรรมที่ตัวเองทำ เพื่อทำให้สินค้าเป็นที่รู้จัก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการประชุมวิชาการ ไม่เรื่องของการเป็นการไปออกบูธ หรือแม้แต่เรื่องของการโฆษณานะครับ และหลังจากที่เรากำหนดตรงนี้แล้ว เขาบอกคุณต้องกำหนดข้อความเพื่อให้ฝ่ายขายนำไปสื่อสารด้วย เวลาที่เราพูดถึงกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันจะมีเขาเรียก key message หรือ keywords ที่คุณจะต้องกำหนดนั้นการตลาดกับการขายจึงต้องทำหน้าที่ผสมผสานกันไปให้ดี วิธีการที่ การตลาดจะต้องคิดให้มากๆก็คือ คุณจะกำหนดข้อความให้ทีมขายแต่ละทีมอย่างไร อย่างทีมขายที่ไปขายร้านขายยา มันก็จะมีกำหนดข้อความแบบหนึ่ง ทีมขายที่จะไปขาย โรงพยาบาลก็จะมีการกำหนดข้อความอีกแบบหนึ่ง แต่ทั้งสองข้อความนี้ ย้ำนะครับ ต้องตอบโจทย์ที่อาจารย์พูดไปแล้วเรื่องของ ประโยชน์ที่จะได้ ความแตกต่างที่จะมี และประโยชน์ที่จะได้เหนือคู่แข่งอื่นๆออกไปนะครับ เพราะอะไรครับ ถ้าคุณพูดครบ3ประการนี้แล้ว คุณถึงจะทำให้เกิดการซื้อได้นั่นเอง โอเคนะครับสำหรับEP 1 อาจารย์จะจบไปตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยว EP ที่ 2 เราจะไปพูดถึงบทบาทนะครับของการตลาด ที่จะเข้าไปสร้าง นะฮะความน่าสนใจ awareness ให้กับตัวสินค้าและบริการเนี่ย ไปตอบโจทย์ ผู้บริโภค ที่เขายังไม่พึงพอใจในสิ่งที่เขาใช้อยู่ได้อย่างไร เอาแค่นี้ก่อนนะครับ